ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เป็นวันเกิดผมนั่นเองนะซึ่งสิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยก็รู้อยู่นะครับว่าเป็น Robux นะครับผมจริงๆอยากได้เป็นผลถาวรเลยด้วยซ้ำนะแต่ว่ารู้ว่าพ่อผมเนี่ยไม่ให้อยู่แล้วนะครับผม ก็เลยขอเป็น Robux ละกันนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้ขนาดไหนนะครับผม เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมไม่ได้เล่นสายเติมก็จริงนะแต่ว่า มันมีอย่างหนึ่งที่มันต้องซื้อครับผมซึ่งจำเป็นมากๆด้วยก็คือ สิ่งนี้เลยครับโค้ดคูณสองนั่นเองนะครับผม ซึ่งถามว่าทำไมมันถึงจำเป็นใช่ไหมเพราะว่าผมเนี่ยลองฟาร์มไปแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวรอพ่อผมตื่นก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองขอดูนะว่าได้หรือเปล่า สักยี่สิบสี่สิบ Robux ก็ไม่ได้ โอเคครับผมไม่เป็นไรนะส่วน ใครเนี่ยที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับผมก็ซื้อเสื้อผมหน่อยนะเป็นเสื้อ classic T-shirt นะครับผมนี่นะ GoodyearPlayz ใส่ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าผม ขนาดมันเป็นเสื้อผมเองผมยังผมยังไม่อยากใส่เลยอ่ะท่านผู้ชมช่วยซื้ออย่างเดียวได้ไหม อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เหลืออยู่ห้า Robux เดี๋ยวซื้ออันนี้ซะหน่อยโอเคโลโก้ประเทศไทยได้อยู่ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะลองอ้อนดูอีกรอบหนึ่งนะครับอืมเอาจริงผมก็เข้าใจได้แหละเพราะว่ามันคือการเต็มเกมครั้งแรกนะครับผมก็อาจจะยากหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยช่วยทำให้เห็นหน่อยนะครับว่าเกมเนี่ยมันทำอะไรได้หลายๆอย่างนะนอกจากสนุกไปวันๆจริงๆมันก็คือการสนุกไปวันๆแหละครับแต่ว่าผม เพราะผมเนี่ยมีความฝันว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมแล้วก็อยากเป็นสายเกมเมอร์ด้วยนะเพราะฉะนั้นช่วยทำให้เพื่อนๆเห็นหน่อยครับว่า ไอเด็กน้อยคนนี้ไอเด็กน้อยที่วันนี้อายุสิบขวบเนี่ย มันก็ทำได้ นะครับช่วยทำให้หน่อยนะครับช่วยทำให้หน่อยนะครับผม โอเคเราตัดความเศร้าไว้เท่านั้นก่อนแล้วก็สลับปรับอารมณ์ตบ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 มาสุ่มผลกันดีกว่าเฮ้ยได้ผลพาร์ทนะผู้ชมโอเคครับผมแจ๋วมากเลยนะก็ขออนุญาตเก็บไว้แล้วกันนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้กินโลกสามดีกว่านะเพราะว่าโลกสองเนี่ยยังไงผลแสงก็ number one ครับผมเอาตามตรงก็คือไม่อยากให้เกมมันเล่นง่ายไปนั่นแหละสภาพหลังจากโดนว่ามาทั้งวันนะครับผมคือวันนี้ผมร้องไห้ทั้งวันเลย คลิปนี้มันก็ควรจะจบบริบูรณ์ไปแล้วนะครับผมผมก็รู้สึกเสียดายนิดนึงนะที่วันเกิดปีนี้เนี่ยได้ความโศกเศร้ามาอย่างมากนะครับสำหรับพ่อผมเนี่ยมันก็แค่วันวันหนึ่งนะครับผมถ้าเป็นคนอื่นพูดเนี่ยผมก็ยังพอโอเคนะครับแต่ไม่คิดว่า พ่อผมจะพูดแบบนี้นะทำไมผมรู้สึกวันนี้มันแย่กว่าวันปกติเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจเรามากที่สุดนอกจากตัวเราเองแล้วถ้าเกิดมาเป็นวันเกิดตัวเองเนี่ยเราก็จะรู้นะครับผมว่าแบบวันนี้มันสำคัญแค่ไหนมันเป็นวันที่ เราได้กำเนิดขึ้นแล้วเจอกันนะครับ